สวัสดีค่ะ กลับมาคุยกับเจ๊ติ๊กอีกเช่นเคยนะคะ จาก TZEvent ค่ะ รอบนี้เจ๊ก็อยู่ด้านหลังของตู้ ตู้ตัวนี้อยู่ที่เจ็ดเมตรยี่สิบคูณสามนะคะ สูงสามเมตรยี่สิบค่ะ คร่าวๆ คร่าวๆ ประมาณสามเมตร เอ่อ เพราะว่ามันเป็นทรงจั่วนอร์ดิก เอ่อ โดยรวมของโครงสร้างและก็เฉดสีก็จะเป็นสีขาว เอ่อ ภายนอกสีขาว เอ่อ ขอบจะเป็นสีเทา แล้วก็ภายในจะเป็นสีเขียวมิ้นท์อ่อนๆ แล้วก็ปูพื้นลามิเนต เอ่อ เป็นลายไม้เบจอ่อนนะคะ แล้วก็ เอ่อ ด้านบนจั่ว เอ่อ ฝ้านะคะ ก็จะเป็นสีขาว เดี๋ยวเจ๊จะพาไปดู เอ่อ ด้านในแต่ขอพาชมรอบนอกก่อน แล้วก็องค์ประกอบรอบนอกอยู่ อยู่ป่านะคะ ป่ามะม่วง มันน่าขโมยมาก ตัวนี้จบอยู่ที่ ณ ตอนนี้นะคะ อ่า จบอยู่ที่หนึ่ง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท ตัวนี้มี มีขาให้นะคะ ขาอยู่ที่แปดขาค่ะ ขายกสูงขึ้นมาอีก เอาดามขาขึ้น ขึ้นมาสูงอีก ก็ ตัวนี้มี มีหน้าต่างสองบานนะคะ แล้วก็ตัดด้วยช่องเล็กอีก แล้วก็ประตูกระจกบานเลื่อนอีกหนึ่งนะคะ แล้วก็ พร้อมห้องน้ำ ในส่วนของห้องน้ำก็จะเป็น วันนี้เรามาเก็บรายละเอียดเก็บสีกัน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย หล่นหล่นหล่น หกละ ก็ในส่วนของห้องน้ำก็จะเป็น เอ่อ ประตูแขวนนะคะ วินเทจ ก็ยกสูงขึ้นมา เอ่อ เยอะหน่อยนะคะ น่าจะครึ่งเมตรอะ หกสิบ อ่ะ จะเป็นบานเลื่อนตรงนี้ ไฟยังใช้ไม่ได้ใช่ไหมช่าง แต่ระบบน้ำ เอ่อ ทุกอย่างพร้อมใช้งานแล้วนะคะ อ่ะ ให้เห็นภายใน ตอนนี้ เอ่อ ต่อท่อด้านหลังก็ใช้งานได้แล้วเจ๊พาดูโดยรอบก่อน ตัวนี้เป็นกระเบื้องนะคะ กระเบื้องลูกค้าสามารถ request เข้ามาได้ว่าชอบลายไหน อันนี้ของลูกค้า request มาเป็นกระเบื้องลายนี้ ให้ดูภายใน ก็ยังไงก็สอบถามกันเข้ามานะคะ ถ้าสนใจทรงนี้ อ่ะลูกค้าได้ไฟไฟหนึ่งสองสามสี่ห้ารวมห้องน้ำด้วยห้าจุด แล้วก็เบเกอร์ปลั๊กไฟสองถ้าจะเพิ่มก็ request เข้ามาได้นะคะเราก็จะเพิ่มค่าใช้จ่ายต่อจุดอีก แต่โดย standard แล้วลูกค้าสามารถได้สองขึ้นอยู่กับลูกค้าว่าจะวางพิกัดปลั๊กไฟตรงไหนให้เรา แล้วก็พัดลมสองตัว ก็
มันรั่วหน้าร้านบังเลี้ยวเข้ามาที่ร้านบัง
มันทำให้เรารู้สึกสบายสะอาดสะอ้านขึ้นดูโล่งโปร่ง
นั่นแหละก็จะเปลี่ยนเลย
ตัวนี้ชั้นเดียวนะคะ
ยางยาง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะว่า เจ๊จะทำรูปแบบไหนออกมาลูกค้าลูกค้าเป็นคน request งานออกแบบร่วมกันกับ ทีมเราว่างั้นเถอะจะว่าเจ๊เลยก็ไม่ใช่บังเป็นคน present ก็ให้เห็นโดยรอบ บ๊ายบายค่ะ